หนอนแมลงรบกวนครับ นี่ครับ วันนี้อยู่ที่บ้านยางม่วงนะครับหมู่ ตรงนี้หมู่อะไรครับเจ๊พายครับ หมู่2ยางม่วงนะครับเขตติดต่อกับท่าไม้นะครับแปลงนี้ประสบปัญหาหนอนกินเยอะนะครับ วันนี้เราก็ตามมาช่วยเหลือนะครับ มาแนะนำให้ใช้ ไบโอสปีดแล้วก็ กิ่งแก้วสูตร2นะครับเพราะว่าใช้กับแปลงไร่ข้าวโพดครับข้าวโพดอ๋ออันนี้ มัน15 40มัน15ลิตร นะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับนี่นะครับ เป็นที่ปัญหาที่พี่พายก็เจอกันนะครับ ดึงออกได้เลยครับ นี่ครับ วันนี้เราก็จะตามมาแก้ปัญหาในเรื่องของหนอนนะครับ แล้วเดี๋ยวในแปลงทางนู้นนะครับ พี่ไผ่ได้สั่งแร่เราไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการในการทำ ข้าวโพดแอ้ แล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ย ของเราช่วยอะไรได้บ้างผมติดตามตั้งแต่เล็กเลยยันข้าวโพดเริ่มใหญ่เริ่มโตหักฝักยันตัดบินอะไรประมาณ